ดีเพื่อนๆชาวราศีตุลนะคะ คลิปความรักของคุณมาแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นสถานการณ์เรื่องราวความรักล้วนๆประจำเดือน มกราคมครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็ต้องขออภัยที่มาช้านะคะ เพราะว่าก็ ร่างกายก็เหมือนไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงนะคะ ช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ได้มาทำคลิปให้กับ ราศีที่เหลือนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าคงจะไม่ว่าอะไรนะคะสำหรับชาวตุลนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 22 กันยายน ถึงวันที่ 21 ตุลาคมนะคะสำหรับการแบ่งวันที่ก็จะใช้ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ หน้าไพ่ก็เปิดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งสำรับนะคะที่จะไว้ส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะว่าคิดยังไงรู้สึกยังไงบ้างกับคนที่คุณคบหาอยู่ หรือว่าเป็น คนที่เราเป็นแฟนกันแล้วก็ได้ด้วยนะคะเนาะไพ่ขึ้นมาไม่มีไพ่เสียเลยนะคะ ถ้าไพ่เสียเนี่ยเป็นไพ่ ตำแหน่งของอดีตนั่นเองนะคะ แสดงว่าชาวราศีตุลเรื่องราวความรักของคุณนั้น ถ้าท่านที่ เป็นปัญหาหรือว่ามีประเด็นอยู่นะคะ มีเรื่องขุ่นข้องหมองใจคับอกคับใจหรือใดๆก็ตามที่มันเกิดขึ้น จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ เราจะเคลียร์กันเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ หรือว่าท่านที่อาจจะมีความวุ่นวายทัศนคติไม่ตรงกัน คุยกันแล้วไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องนะคะ ก็จะมีการรู้เรื่องมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะชาวตุลเนี่ย ในเรือนที่ 6 เรื่องของการงานนะคะ เดี๋ยวจะ ดูเรื่องส่วนตัวให้นิดนึงนะคะ เรือนที่ 6 เรื่องการงานเนี่ยจะมีเสาในนี้ก็คือจะมีความเหนื่อยหน่อยนะกับเรื่องหน้าที่การงานนะคะ แต่ทีนี้นะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นก็ลักษณะเหมือนกับว่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องความรักก็ด้วยเช่นกันนะคะ เอาล่ะ ถ้ามันอยู่ในช่วงของสภาวะความกดดันความฝืนทนอดทนใดๆก็แล้วแต่นะคะ คุณจะเป็นอิสระต่อความรู้สึกนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะถูกปลดปล่อยนั่นเองนะคะ เนาะ เอาล่ะ เงินแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างนะ และดูเหมือนกับว่านะคะ เรื่องราวความรักของชาวราศีตุลนั้นนะคะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่นะคะ มีความคับอกคับใจเรื่องที่มัน เขาเรียกว่ามีความอึดอัดในความสัมพันธ์นี้เปิดเผยไม่ได้ชัดเจนไม่ได้ หรือว่ามันมีความวุ่นวายใดๆก็แล้วแต่นะคะ หลายๆท่านก็คือจะไปโฟกัสที่เรื่อง การทำมาหากินเรื่องการสร้างรายได้ การหาเงิน คือเรื่องเงินเนี้ยนะคะ มันจะตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะ ถึงแม้ว่าความรักของคุณจะไม่เท่าไหร่ หรือว่ายังไม่ดีขึ้นก็ตามนะคะเนาะ คือเงินเนี่ยจะเข้ามาแก้ไขปัญหาทุกสิ่งได้อะค่ะ จบลงที่เงินนั่นเองนะคะ เนาะ เรื่องความรักเรื่องครอบครัวนะคะ จะมีข่าวดีนะ เรื่องการแต่งงานด้วยเช่นกันนะคะ ท่านที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยชัดเจน ก่อนหน้านี้นะคะ เราอาจจะแบบ ประหนึ่งว่า เหมือนกับว่าห่างๆกันด้วย หรือว่าทะเลาะกันด้วย ทีนี้การกลับมาครั้งนี้นะคะ จะเป็นในลักษณะที่เป็นจริงเป็นจังมากยิ่งขึ้น เขาจะกลับมาเหมือนกับว่าวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ วางแผนในเรื่องของการแต่งงาน ในเรื่องของการเก็บเงินร่วมกันก็ได้ด้วยนะคะ น่าจะมีการหลายคู่นะคะนะหลายคู่ที่มีความพร้อมแล้วอ่ะจะมีการเขาเรียกว่าซื้ออสังหาด้วยกันนั่นเองนะคะ เพื่อเตรียมตัวที่จะมาเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือว่าเตรียมตัวแต่งงานนั่นเองนะคะ ท่านที่เป็นรักทางไกลนะคะ ที่อยู่ไกลกันต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศก็ได้นะคะ จะมีการเดินทางมาเจอกันหรือในช่วง อะไรล่ะช่วงปีใหม่นะคะ ก็ได้เจอกันบ้างแล้ว ส่วนท่านที่ยังไม่ได้มาเจอในช่วงปีใหม่ก็จะทยอยมาเจอกันนะคะ เพราะว่าจะมีการเดินทางจากคนรักที่จะมาเจอเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะขอให้ไพ่สองความคิดความรู้สึกของเขา ที่มีต่อคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรักใหม่หรือว่าท่านที่กำลังคบกันอยู่ก็ได้ด้วยนะคะ ฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ยเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงบ้างนะคะ เพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับชาวราศีตุลนั่นเองนะคะ ก็มีความสบายอกสบายใจขึ้นนะคะ ช่วงนี้เนาะไพ่ของคุณดีมากเลยนะคะ ท่านที่ มีปัญหาด้านการเงินนะคะ การเงินของคุณจะดีขึ้น ท่านที่รอทรัพย์สินกับแฟนกับคนรักนะคะ โอกาสที่จะได้ทรัพย์สินจากแฟนจากคนรักก็มีด้วยเช่นกันนะคะ ได้บ้านบางท่านก็ได้รถนะคะ บางท่านก็ได้ซื้อบ้านด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะ เป็นในเรื่องของการเก็บทรัพย์ เป็นเรื่องของการซื้ออสังหานะคะ ร่วมกันนั่นเอง หรือแม้แต่ ผู้ชายเพศตรงข้ามให้โชคก็ได้ด้วยนะคะ ใดๆก็คืออยู่ในเวนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ดีมาก 10 เหรียญขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ตำแหน่งเดียวกันด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ทางเขาก็เป็น1ถ้วยการตกหลุมรักนะคะ การที่เขารู้สึกว่ามันใจฟูเนาะ สมัยนี้เขาเรียกใจฟูใช่ไหมนะคะ ก็จะทำให้เขารู้สึกมีความสุขนะ จากการที่ได้คุยกับเรา หรือว่าได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับเราก็ได้อะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกดีมาก แล้วก็ทำให้เขามีความหวัง มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจที่จะ สานความสัมพันธ์หรือคบกันไปในทิศทางที่ดีขึ้น อะไรที่มันจะต้องจบนะคะ มันก็ต้องจบกันไปนะคะ เพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เขามีเรื่องคาใจกับคุณในเรื่องบางอย่างด้วยนะคะ บางเรื่องบางอย่างเนาะว่าจะจริงใจหรือเปล่านะคะ คุณจะทิ้งเขาไหมประมาณนั้นมันมีความโลเลมีความไม่มั่นใจตรงนี้ด้วยนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ จากเขาที่มีต่อคุณนะคะคือมันเหมือนกับว่าเขาอยากจะจริงจังแต่อีกใจนึงก็ยังแบบกลัวอยู่นั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็พยายามสร้างความมั่นใจให้กับเขาด้วยนะคะว่า คุณประมาณไหนกับเขาคุณจริงจังแค่ไหนประมาณนั้นนะคะเพื่อที่จะให้เขาได้รู้ว่าเฮ้ยเราจริงจังแล้วนะแล้วก็เขาจะได้รู้แนวทางว่าเฮ้ยเขาจะจริงจังระดับไหนเหมือนกับว่าเขาคิด อยู่แต่เขาไม่อยากถามเราอะค่ะ อะฮะ มีไพ่เดอะมูนมันเป็นความเครียดเนาะเป็นความขมุกขมัวนะคะเป็นความอึมครึมพูดออกมาไม่ได้นะคะเรื่องความจริงใจนั่นแหละนะคะเพราะว่าเขาอยากจริงจังแล้วอะค่ะอยากมีครอบครัวอยากมีลูกแล้วด้วยนะคะ อือฮึ ช่วงนี้ก็อะไรที่มันจะต้องจบก็ ต้องปล่อยมันจบไปนะคะ ปัญหาบางอย่างเรื่องบางเรื่องนะคะ จบเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ จบเพื่อที่จะได้ปรับความเข้าใจกันนั่นเองจะมีการให้อภัยหรือว่าให้โอกาสกันเกิดขึ้นนะคะ ท่านที่เป็นคู่รักใหม่นะคะตอนนี้ก็จะมีความ in love นิดนึงนะคะถ้าในกรณี ยังไงล่ะ บางคู่นะอันนี้เป็นบางคู่นะคะถ้าเขายังมีปฏิสัมพันธ์กับแฟนเก่าคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีแนวโน้มว่าเขาจะไปจบเพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับเรานะคะ แฟนเก่าเขาที่คาราคาซังกันนะคะ ก็จะไปจบ เสียเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับชีวิตแล้ว นะคะ อยากเข้าโหมดจริงจังแล้วนะคะอยากได้ความรักที่มันตรงไปตรงมานะเปิดเผยชัดเจนประมาณนั้น อือฮึ ความไม่แน่นอนไม่มั่นใจนะคะก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการนะชาวราศีตุลคือความชัดเจนกลับไปเคลียร์นะคะกลับไปเคลียร์ท่านที่คุยหลายคนนะคะเราอาจจะคุยหลายคนก็ได้หรือไพ่สลับกันก็มีด้วยนะคะใครสักคนหนึ่งที่คุยหลายคนนะคะใครสักคนหนึ่งที่มีรักเผื่อเลือกนะคะหรือว่าเราเพิ่งจะเริ่มต้นคุยกันก็ยังอยู่ในช่วงของการเลือกอยู่จะบอกว่าเขา เหมือนกับว่าจะ จริงจังกับคุณแล้วนะเพียงแค่ว่าเขาไม่มั่นใจเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคุณต้องเคลียร์ตัวเองด้วยนะคะให้เขาได้รู้ว่าเฮ้ยฉันก็เคลียร์ตัวเองแล้วนะแล้วฉันก็คือมุ่งมั่นที่คุณแล้วนะคะคุณต้องแสดงความชัดเจนตรงนี้ให้เขาได้รับทราบด้วยนะคะเพื่อที่จะไปใน เวต่อไปนะคะ อีก step หนึ่งก็จะได้ก้าวไปนะคะ มันมีความไม่มั่นใจในนี้นะคะแล้วก็ต้องการใช้เวลาแล้วก็เหมือนกับว่าเขาอยากจะทำอะไรให้มันเร็วขึ้นคือไม่อยากจะใช้เวลาที่มันเนิ่นนานนะคะ อยากจะแบบเคลียร์กันให้ชัดเจนหรือว่า มีอะไรคุยกันเราจะไปในทิศทางไหนก็คืออยากให้คุยกันในเร็ววันนี้แหละนะคะสำหรับเขาอยากให้ความรักของเราพัฒนาไปในทิศทางที่มันเร็วขึ้นนะคะ อาจจะใจร้อนนิดนึงนะ <laughs> ก็ธรรมดาแหละนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีตุลน่ะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีเงินใช้นะคะ มีเงินเก็บ แล้วก็ มันมีช่องทางในการสร้างรายได้เข้ามาด้วยนะคะ ถ้า จะเริ่มต้นใหม่นะ เดี๋ยวประมาณ ปลายมีนานะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน เรื่องของการตั้งบริษัทเปิดกิจการก็ได้นะคะ การทำอะไรใหม่ๆ เปิดตัวโลกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะคะ หรือว่าเริ่มต้นคุยกับใครสักคนหนึ่ง หรือว่าถ้าจะเจอกับ คนที่เราคุยเนี่ยนะคะ ก็เจอกันในช่วงของปลายเดือนจะดีที่สุดนะคะ เป็นการเจอกันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จะดีมากนะคะ หลายคู่นะคะ เท่าที่เปิดไพ่มาเนี่ยจะมีการได้ร่วมลงทุนด้วยกัน ร่วมทำธุรกิจร่วมกันนะคะ ทำธุรกรรมเรื่องการเงินด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าสร้างอนาคตร่วมกันนั่นเองนะ แต่หลายท่านนะคะ หลายๆท่านก็ คือ มีแนวทางดีๆนะคะ เขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันแล้วมีความร่ำรวยล่ำซำอะ กับแฟนของคุณ คนที่แบบว่าคบกันนานแล้วนะคะ ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดเผยชัดเจนแล้วนะ ก็ดีนะคะ ดีมากเลยล่ะ ทำธุรกิจร่วมกันแล้วจะรวยไหมนะคะ เราจะทะเลาะกันหรือเปล่า อย่างนี้เนาะ เขาจะอุปถัมภ์ค้ำชูเราได้ไหมนะคะ ดีมากนะคะ มีการเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานไปได้สวยไปได้ไกลนะคะ นะคะ มีการร่วมลงทุนร่วมหุ้นกันด้วยนี่แหละนะคะ แต่แบบ เป็นความกังวลของเรานะคะว่าจะยังไงถ้าลงทุนด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะ แม่หมอถ้ามองเรื่องเงินนะ ถ้ามองเรื่องเงินเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีแหละนะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองช่วงนี้ เรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวจะแน่นแฟ้นมากขึ้นไหมสำหรับท่านที่เพิ่งจะคบกันใหม่ๆนะคะ รักใหม่คบใหม่เพิ่งจะคุยกันอย่างเงี้ยจะมีแนวทางที่แบบ พัฒนาดีขึ้นไหมนะคะ โอเคไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะ คิงถือเหรียญด้วยนะคะ คนนี้เป็นเศรษฐีหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ใช่เศรษฐีก็เป็นสายเปย์นะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่า ชอบ support ชอบช่วยเหลือนะคะ แต่ทีนี้เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้จะมีการห่างๆกันบ้าง หรือไม่ค่อยได้เจอกันบ้างนะคะ แต่โอกาสในการเริ่มต้นใหม่มีแน่นอนนะคะ เร็วๆนี้ที่เขาจะได้มานะคะ จะได้เงินได้ทรัพย์จาก คู่จากแฟนเพศตรงข้ามนะคะ เขาจะเดินทางเอา เงินมาให้อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ดีจังเลยอะได้โชคลาภจากเพศตรงข้ามได้ความช่วยเหลือนะคะ ที่ดีจากเขานั่นเอง น่าจะได้บุรุษสายเปย์หรือว่าถ้าได้สาวก็สาวสายเปย์อย่างเงี้ยนะคะ เนาะชาวตุลนะคะ เดี๋ยวจะดูในเรื่องของ มีอะไรน่าเป็นห่วงบ้างก็มีแค่เรื่องงานนะคะที่จะอาจจะมีความเครียดหน่อยเพราะว่าจะมีดาวเสาร์อยู่ที่ในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็เรื่องสุขภาพนะจะมีความเครียดหรือว่าจะมีโรคภัยไข้เจ็บอาจจะเป็นความเหนื่อยล้าก็ได้ด้วยนะคะเนื่องจากที่เราเครียดมากเกินไปมีความเศร้าความซึมนิดนึงนะคะ อังคารศุกร์อยู่ในเรือนสี่แน่นอนนะยังไงก็ได้ทรัพย์สินนะคะ ได้เงิน ได้อสังหาได้รถได้บ้าน ได้แต่งงานด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ โอเคก็ประมาณนี้แหละนะอะไรจะดีปานนี้เนาะชาวราศีตุลนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณได้เจอคู่ คนโสดก็มีโอกาสที่จะได้เจอคู่คนคุยก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะก็ขอให้คุณ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะปีใหม่ก็ยังไม่ได้อวยพรเลยนะก็ขอให้คุณ คิดสิ่งใดสมดังปรารถนาประสบความสำเร็จในเร็ววันด้วยนะคะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะขอให้อิทธิพลของหน้าไพ่นี้บังเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนะคะขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามหรือว่าอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้แม่หมอได้ฝาก ID ไลน์อยู่ที่หน้าคลิปแล้วก็อยู่ข้างล่างคลิปก็มีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ